ชานรงค์เอาไปกักจังหวะกับทางฉัตรมงคลชานรงค์ไหลต่อมาถึงด้วยครับ ฉัตรมงคลพลิกเข้าเหลี่ยมด้านในแล้วให้เอเลียนโดโดนเสียบแม่ดีเกาเข้าช้าครับ และน่าจะต้องโดนใบเหลืองด้วยครับจังหวะนี้ครับดีเกา กำแพงสามคนครับ อยู่ในระยะที่ยิงได้เลยนะครับกฤษดาปั่นลูกนี้ไปเอาสองแต่เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองแต่ครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับแล้วก็จูเนียร์เอลสตอร์ครับชาร์จเข้าไปนาทีห้าสิบแปดครับ ชลบุรีขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง ครับ
โอ้โหจังหวะยิงของกฤษดาครับบอลแรงครับศิวรักษ์รับไม่อยู่ครับมาเข้าทางของจูเนียร์สตอร์วิ่งเข้าชาร์จไปครับง่ายๆครับ สองต่อหนึ่งครับชลบุรีนำอีกครั้งครับแล้วก็ โอ้โหประตูนี้เนี่ยสำคัญมากครับ แม่อาจจะส่งให้พวกเขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เลยครับ โคตรเตี้ยครับ แหม
ครึ่งหลังอาจจะบุกไม่เยอะครับแต่ก็มาได้จังหวะนี้ครับฟรีคิกที่เอเลียนโดเรียกได้ครับ อืมแล้วไม่ล้ำนะครับ ดูลายตรงนี้นี่ วิ่งเติมมาพอดีครับแล้วก็หาบอลเจอพอดีด้วยครับแปด้วยซ้ายส่วนตัวศิวรักษ์ครับที่ซองแตกรับพลาดครับโอ้โหลูกนี้ แม่จริงก็ตั้งซองไว้แล้วครับแต่ว่าบอลกระเด้งไปชนหน้าอกครับ
เป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ค่อยพลาดแบบนี้เท่าไหร่นะครับทางศิวรักษ์ครับแล้วก็โดน จูเนียร์สตรอชาร์จเข้าไปครับดาวเตะมาเลเซียนะครับ ยิงให้ชลบุรีนำอีกครั้งครับสองต่อหนึ่งครับ